ครับในส่วนของทีมกฎหมายนะครับ หลังจากที่เห็นว่าการกระทำของ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับหลายท่านที่กระทำความไม่เหมาะสมในสภาเมื่อวันที่ 30 นะครับพฤษภาคมแล้วล่วงมาถึงวันที่ 31 นะครับเป็นการทำอย่างต่อเนื่องซึ่งทางทีมกฎหมายก็จะมีการ ยื่นตรวจสอบให้เอาผิดนะครับกับสส คือ 1นายอภิชาติสุภาแพ่งสสเพชรบุรีนะครับ นาย พงษ์เวชเวชชาชีวะ แล้วก็ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับรวมถึงนายธานีเทือกสุบรรณที่มีการบีบคอคุณจิรายุวงศ์ทรัพย์เมื่อวานนี้ นี่คือสิ่งที่ เราก็ จะมีการดำเนินการซึ่งเห็นว่าการกระทำของสส รวมถึงคุณรังสีมารอดรัศมีด้วยนะครับที่ลักษณะมีการเอาดึงเก้าอี้ประธานเป็นการทำที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งรายละเอียดนี้นะครับ เราก็บอกว่าเรื่องนี้จะมีการยื่นให้ผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งผมก็แปลกใจนะครับ ว่าขณะนี้มีการละเมิด ในสิ่งที่เขาเรียกว่า1ใน3อำนาจคืออำนาจนิติบัญญัตินะครับโดยมีการกระชากประธานสภา รวมถึงดึงเก้าอี้และมีการขว้างปาเอกสารในวันที่31สิ่งการทำเหล่านี้นะครับ เข้าข่ายผิดจริยธรรมและก็ต้องมีการยื่นถอดถอนนะครับซึ่งได้รวบรวมรายชื่อสสนะครับใน2ส่วนแล้วนะครับที่จะยื่น กับ ประธาน นะครับกรรมการจริยธรรม คือประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ตรวจสอบเอาผิด และยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ที่จะตรวจสอบจริยธรรมรวมทั้งยื่นถอดถอนต่อไปผมอยากเรียกร้องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องนี้เมื่อปรากฏเป็นข่าว แล้วก็อับอายไปทั้ง ทั่วไทยแล้วก็ไปทั่วโลกขณะนี้ก็อย่านิ่งดูดายนะครับให้ออกมาตรวจสอบการกระทำของสสประชาธิปัตย์ ที่มีพฤติกรรมที่ผมมองว่าน่าจะเป็นอันธพาล มากกว่าจะเป็นการทำหน้าที่ของผู้แทนราษฎรนะครับลักษณะที่เป็นประชาชนก็รับไม่ได้แล้วที่สำคัญน่าจะเป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตยนะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากเรียกร้องในส่วนตัวบุคคลนะครับส่วนประเด็นที่2ครับ ที่มีการเชื่อมโยงว่า ตัวของสสรังสีมารอดรัศมีเนี่ยหลังจากที่มีการดึงเก้าอี้ ของประธานสภาและเกิดความชุลมุนในการดึง กระชากประธานลงจากเก้าอี้แล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีการโทรศัพท์เข้าไป ยังบลูสกาย แล้วเรียกร้องให้ม็อบนะครับที่ชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรเนี่ยบุกเข้าไปในสภาอันนี้มีภาพ มีคลิป มีรายละเอียดรวมถึงการโทรศัพท์เข้าไปในรายการวิทยุ แล้วมีการโยงไปว่า สมาชิก แกนนำในพรรค ให้ร่วมกันในการที่จะต่อต้านโดยใช้เชิญคนนะครับรวมถึงคำสัมภาษณ์ ของ นายสุเทพเทือกสุบรรณรวมทั้งแกนนำพรรคและโฆษกพรรคว่าจะมีการต่อต้านร่างพรบรวมทั้งเรียกคนมาชุมนุมทั้งต่อต้านในสภารวมทั้งนอกสภาอันนี้คือเข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์ ต่อระบบประชาธิปไตยซึ่งขัดรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 68 แล้วยังสามารถจะเป็นการขัดต่อมาตรา 94 ซึ่งส่งผลให้มีการร้องยุบพรรคซึ่งทีมกฎหมายได้ร่างรายละเอียดเรียบร้อยจะส่งให้อัยการสูงสุดนะครับในการพิจารณาห้ามการกระทำดังกล่าวรวมถึงส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์อีกรอบหนึ่งนะครับที่โยงมาถึงการกระทำที่ไม่ใช่ใช้ระบบของรัฐสภาแต่ลักษณะเป็นการกระทำที่ขัดต่อมาตรา 94 ในเรื่องความสงบเรียบร้อยนะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะดำเนินการทางกฎหมายเพื่อตรวจสอบต่อไปนะครับว่าสิ่งที่ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทำในขณะนี้เป็นสิ่งที่เป็นการละเมิดกฎหมายแล้วไม่เคารพประชาชนไม่เคารพในระบบประชาธิปไตยไม่เห็นประชาชนอยู่ในสายตาแล้วไม่เห็นประชาธิปไตย นะครับอยู่ในสายตาปากอ้างประชาธิปไตยแต่หัวใจน่าจะเป็นเผด็จการครับนี่คือสิ่งที่จะดำเนินการ ต่อไปทางกฎหมายนะครับซึ่งความพร้อมในคงจะยื่นสัปดาห์หน้าครับ